สวัสดีค่ะรักผักบุ้งค่ะ โอ้ย โอ้ยผักเข้าตาค่ะเฮ้ยเหลือน้ำเหลือน้ำ วันนี้มารักผักบุ้งค่ะ รักผักบุ้งนะคะคนรักผักบุ้ง รักผักบุ้งค่ะ นี่คนแดกค่ะแดกตลอดค่ะแดกเดินไปไหนก็แดกค่ะเดี๋ยวไปไปเที่ยวค่ะทุ่งนาสวยไหมคะวิว วิวไอ้ไอ้แคปหน้าจอนะคะแคปหน้าจอวิวค่ะ
คงหน้าครับคงหน้า
เนี่ยคนแดกที่บอกไปนี่หมูอ้วนค่ะประจำซอยค่ะ โอ้โห ทุ่งนาค่ะสบายนะคะอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลา พูดใต้ได้เลยนะคะพูดใต้ค่ะพูดใต้
วันนี้เราจะมาเที่ยวกันนะคะผู้ชายค่ะ
พูดใต้ค่ะพูดใต้นะคะคือตอนนี้นะคะเรากำลังอยู่ที่
ผู้ชายนะคะ
ลมมีลมนะคะ
ลมแรงมากเลย
บรรยากาศบริสุทธิ์ค่ะ
ตอนนี้มันมี
นี่นะคะชื่อท่านค่ะมีตรงนี้ค่ะพี่เพลค่ะลวกเพชื่อเหมือนกันเลยนะคะ อีมันตุยค่ะ จะพ่นพ่นกับจากผักบุ้งค่ะผักบุ้ง
กูหลักว่าดอกโกงจะเดี๋ยว
ฉันลง ยูทูบ นะ
ถ้าไปหมด
ประจานนั่นกูบอก
ถ้าไปหมดโลมึงเล่นมันไปหมดใจเออเอาตาเอาดิไปจานเลยดิเมียกูไปเล่นแบบแยกไงกูได้
กูประจานลงยูทูบอ่ะ
กูจานมึงเฮ้ยนำนำด้วยก็เดี๋ยวเขา
นี่นะคะคือคนที่นิสัยไม่ดีค่ะ
มันแรงนะไม่น่าพอ
คือ อุบาทมากค่ะอยู่อะไรก็อุบาท
เฮ้ย
มันอุบาทค่ะพูดเรื่องแบบว่าอวัยวะผู้หญิงผู้ชายนะคะ
อวัยวะเพศ
เราจะมาประจานคนนี้กันค่ะ
กูบอกนะคะอีนี้มันคดีค่ะมันแยกใจไปแล้วค่ะ
นี่ค่ะคนนี้ที่นิสัยไม่เคยดีกับเขาเลยค่ะ อุ้ย เปรตค่ะมันเปรตค่ะ เดินต่อมันเนี่ยค่ะเดินต่อมันนะครับคนเปรตเปรตค่ะ นิสัยไม่ค่อยดี
ไปต้อง
เรียกมันเรียกกันนะ
นี่เกียนี่แบบปักบุ้งเลย
ทำไมทำไมทำไมอ่ะ เอ้ยเกียทำไม
มันบ้าอยู่เลย
ค่ะวันนี้นะคะเรา ก็คลิปต่อมาเลยนะคะคือเราจะมาล่าท้าผีค่ะบ้านหลังนี้นะคะ
อือเท่
นะคะดูสภาพบ้าน แย่นะคะมีเด็กค่ะ นั่นแหละค่ะคือไม่มีใครอยู่ค่ะเปรี้ยวมากเรากำลังมาสองคนนะคะ เห็นไหมคะเห็นแล้วก็สยองเนาะหลังนู้นด้วยค่ะ นี่ตรงนี้บ้านเด็กนี่